พมหานคร คือยายหนึ่งอยู่กรุงเทพณตอนนี้ค่ะ เอาวิวสวยๆบนกรุงเทพมาให้ดูใจกลางกรุงของกรุงเทพค่ะเพื่อนๆค่ะ ใจกลางกรุงของกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นวิวที่ช้าสักหน่อยช่วงที่ชะลอรถเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ยายหนึ่งก็เป็นเอาอาหารด่วนนะคะยายหนึ่งภาคไม่ถูกเนาะก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ตึกนี้จะอยู่ติดกับ ไอ้ ค่าบริการทางด่วน ใช่ใช่ค่าบริการทางด่วนก็จะอยู่ สวัสดีกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์เทพมีตึกราบ้านช่องแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ยายหนึ่งเขากรุงมากกับบ่มีหยังมาเบิงค่ะมาเบิงตึกนำเอาอาหารตามาฝากเพื่อนๆค่ะวันนี้ ยายหนึ่งมีอาหารตามมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะนั่งบนรถก็จะเร็วสักนิดนะคะ รถก็จะเร็วงามมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ภาพแบบสวยงามมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะกรุงเทพค่ะ กรุงเทพใจกลางกรุงค่ะ ใจก็ดูแต่ตึกเอาค่ะ เพื่อนๆค่ะดูแต่ตึกเอาดูไปดูมาดูทางโน้นดูทางนี้ ตึกมันเยอะไม่รู้ตึกอะไรต่อตึกอะไรมาดูตึกหรือว่ามาชมตึก ไม่อะไรมากมายหรอกค่ะ ดูตึกเยอะแยะแล้วก็คือเมืองหลวงของไทยเนาะค่ะเนาะ กรุงเทพมาให้ท่านชมเนาะค่ะเนาะ พาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชม พี่ๆน้องๆเราชมค่ะ ชมเป็นอาหารตาแล้วก็ชมกลางกรุงกรุงเทพมหานครนี่แหละพอเข้ามาแล้วก็จะเห็นเป็นตึกราบ้านช่อง แล้วก็เราก็ไปไม่ถูกเนาะไม่รู้จะไปทางไหนกลัวนะคะยายหนึ่งภาคไม่ถูกเนาะก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ตึกนี้จะอยู่ติดกับ ไอ้ ค่าบริการทางด่วน ใช่ใช่ค่าบริการทางด่วนก็จะอยู่ตึกเลยก็หันไปมองท้องฟ้ามันก็จะเป็นวิวที่ฟินเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นวิวที่ฟินแล้วเราก็ดูรถไปด้วยค่ะนี่ตึกนี้สวย ตึกนี้มาให้ท่านชมเนาะค่ะเนาะ พาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชม พี่ๆน้องๆเราชมค่ะ ชมเป็นอาหารตาแล้วก็ชมกลางกรุงกรุงเทพมหานครนี่แหละพอเข้ามาแล้วก็จะเห็นเป็นตึกราบ้านช่อง แล้วก็เราก็ไปไม่ถูกเนาะไม่รู้จะไปทางไหน สวัสดีกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์เทพมีตึกราบ้านช่องแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ยายหนึ่งเขากรุงมากกับบ่มีหยังมาเบิงค่ะมาเบิงตึกค่ะ ดูวิวสวยงามแล้วก็ดูท้องฟ้าที่สดใสเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะดูรถราวิ่งไปวิ่งมาค่ะ วิ่งไปวิ่งมาดูความสวยงามมาดูตึกหรือว่ามาชมตึก ไม่อะไรมากมายหรอกค่ะดูตึกเยอะแยะแล้วก็คือเมืองหลวงของไทยเนาะค่ะเนาะ กรุงติดประมาณนี้แหละค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆตึกนี้สวยเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ชะลออมรรัตนโกสินทร์ประเทศไทย สวัสดีกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ สูงเฉียดฟ้าอลังการมากๆค่ะพาวิวสวยๆมาให้ท่านชมเนาะค่ะเนาะ พาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชมพี่ๆน้องๆเราชมค่ะชมเป็นอาหารตาแล้วก็ชมงามมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ภาพแบบสวยงามมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะกรุงเทพค่ะกรุงเทพใจกลางกรุงค่ะ ใจเทพมีตึกราบ้านช่องแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ยายหนึ่งเขากรุงมากกับบ่มีหยังมาเบิงค่ะมาเบิงตึกตามมาให้เพื่อนๆชมค่ะค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งค่ะคลิปกรุงเทพมหานครชมเป็นวิวเอาก็พอจะเพื่อนๆดูสวยงามตึกราบ้านช่องเนาะค่ะเนาะโหอาอารันตากับท้องฟ้าที่สดใสค่ะเพื่อนๆค่ะอมรรัตนโกสินทร์ประเทศไทยมาดูตึกหรือว่ามาชมตึก ไม่อะไรมากมายหรอกค่ะดูตึกเยอะแยะแล้วก็คือเมืองหลวงของไทยเนาะค่ะเนาะ กรุงก็ดูแต่ตึกเอาค่ะเพื่อนๆค่ะดูแต่ตึกเอาดูไปดูมาดูทางโน้นดูทางนี้ ตึกมันเยอะไม่รู้ตึกอะไรต่อตึกอะไรก็ดูแต่ตึกเอาค่ะเพื่อนๆค่ะดูแต่ตึกเอาดูไปดูมาดูทางโน้นดูทางนี้ ตึกมันเยอะไม่รู้ตึกอะไรต่อตึกอะไรชมเป็นวิวเอาก็พอจะเพื่อนๆดูสวยงามตึกราบ้านช่องเนาะค่ะเนาะโหอาอารันตากับท้องฟ้าที่สดใสค่ะเพื่อนๆค่ะมาให้ท่านชมเนาะค่ะเนาะ พาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชมพี่ๆน้องๆเราชมค่ะชมเป็นอาหารตาแล้วก็ชมอะไรเราบรรยายไม่ถูกรู้แต่ว่าตึกสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะรู้แต่ว่าตึกสวยงามเท่าๆกันหมดเห็นไหมคะสูงเฉียดฟ้าเลยค่ะก็ดูแต่ตึกเอาค่ะเพื่อนๆค่ะดูแต่ตึกเอาดูไปดูมาดูทางโน้นดูทางนี้ ตึกมันเยอะไม่รู้ตึกอะไรต่อตึกอะไรตึกแล้วก็หันไปมองท้องฟ้ามันก็จะเป็นวิวที่ฟินเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นวิวที่ฟินแล้วเราก็ดูรถไปด้วยค่ะนี่ตึกนี้สวยตึกนี้สวยนะคะยายหนึ่งภาคไม่ถูกเนาะก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะตึกนี้จะอยู่ติดกับ ไอ้ ค่าบริการทางด่วนใช่ใช่ค่าบริการทางด่วนก็จะอยู่เทพมีตึกราบ้านช่องแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ยายหนึ่งเขากรุงมากกับบ่มีหยังมาเบิงค่ะมาเบิงตึกตามมาให้เพื่อนๆชมค่ะค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งค่ะคลิปกรุงเทพมหานครก็เอาบรรยากาศวิวสวยๆใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ มาให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ชมอะไรก็ตามมาให้เพื่อนๆชมค่ะค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งค่ะคลิปกรุงเทพมหานครงามมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ภาพแบบสวยงามมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะกรุงเทพค่ะกรุงเทพใจกลางกรุงค่ะ ใจกระชมเป็นวิวเอาก็พอจะเพื่อนๆดูสวยงามตึกราบ้านช่องเนาะค่ะเนาะโออาอารันตากับท้องฟ้าที่สดใสค่ะเพื่อนๆค่ะมอรัตนโกสินทร์ประเทศไทยสวยมากๆเลยค่ะตึกนี้ ตึกนี้ใกล้ๆ ใกล้ๆกับทางไอ อะไรที่เข้าทางด่วนนะคะที่ซื้อตั๋วทางติดประมาณนี้แหละค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆตึกนี้สวยเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ชะลอเอาวิวสวยๆบนกรุงเทพมาให้ดูใจกลางกรุงของกรุงเทพค่ะเพื่อนๆค่ะ ใจกลางกรุงของกรุงไทยเราบรรยายไม่ถูกรู้แต่ว่าตึกสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะรู้แต่ว่าตึกสวยงามเท่าๆกันหมดเห็นไหมคะสูงเสียดฟ้าเลยค่ะงามมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ภาพแบบสวยงามมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะกรุงเทพค่ะกรุงเทพใจกลางกรุงค่ะ ใจกลางมาให้เพื่อนๆชมค่ะค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งค่ะคลิปกรุงเทพมหานครค่อยมาให้ท่านชมเนาะค่ะเนาะ พาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชมพี่ๆน้องๆเราชมค่ะชมเป็นอาหารตาแล้วก็ชมนิดสักหน่อยอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะบนทางด่วนเราจับภาพแบบสวยตามมาให้เพื่อนๆชมค่ะค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งค่ะคลิปกรุงเทพมหานครมาดูตึกหรือว่ามาชมตึก ไม่อะไรมากมายหรอกค่ะดูตึกเยอะแยะแล้วก็คือเมืองหลวงของไทยเนาะค่ะเนาะ กรุง ดูวิวสวยงามแล้วก็ดูท้องฟ้าที่สดใสเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะดูรถราวิ่งไปวิ่งมาค่ะวิ่งไปวิ่งมาดูความสวยงามมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ภาพแบบสวยงามมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆชมเนาะค่ะเนาะกรุงเทพค่ะกรุงเทพใจกลางกรุงค่ะ ใจกลางสูงเสียดฟ้าอลังการมากๆค่ะพาวิวสวยๆก็ดูแต่ตึกเอาค่ะเพื่อนๆค่ะดูแต่ตึกเอาดูไปดูมาดูทางโน้นดูทางนี้ ตึกมันเยอะไม่รู้ตึกอะไรต่อตึกอะไรตามมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งค่ะ คลิปกรุงเทพมหานคร เอาวิวสวยๆบนกรุงเทพมาให้ดูใจกลางกรุงของกรุงเทพค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใจกลางกรุงของกรุงเทพมีตึกราบ้านช่องแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ยายหนึ่งเขากรุงมากกับบ่มีหยังมาเบิงค่ะมาเบิงตึกเทพมีตึกราบ้านช่องแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ยายหนึ่งเขากรุงมากกับบ่มีหยังมาเบิงค่ะมาเบิงตึกนำเอาอาหารตามาฝากเพื่อนๆค่ะวันนี้ ยายหนึ่งมีอาหารตามมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะนั่งบนรถก็จะเร็วสักนิดนะคะ รถก็จะเร็วสักมาให้ท่านชมเนาะค่ะเนาะ พาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชม พี่ๆน้องๆเราชมค่ะ ชมเป็นอาหารตาแล้วก็ชมนิดสักหน่อย อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะบนทางด่วนเราจับภาพแบบสวยงดค่ะ ก็จะเป็นวิวที่ช้าสักหน่อยช่วงที่ชะลอรถเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ยายหนึ่งก็เป็นเอาอาหารเทพมีตึกราบ้านช่องแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ยายหนึ่งเขากรุงมากกับบ่มีหยังมาเบิงค่ะมาเบิงตึกนิดสักหน่อย อย่าว่า